ไม่น่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นมา
เฮ้ยซีมึงเป็นศิลปินได้เมื่อไหร่วะ ซีเป็นศิลปินแล้วใช่ปะเขาออกเพลงนะนี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกเพลงใหม่ครับ
เออใช่ปะ
เพลงชื่ออะไรครับเพลงชื่ออะไร
อ่ะแป๊บนึงลูกเข้ามาก่อน
รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานเปิดแคมเปญในวันนี้เออ
รู้สึกรู้สึกดีครับ รู้สึกหนาวเลยครับ
หนาว
ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าธีมธีมเขาเหมือนแบบเป็นใบชาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงญี่ปุ่นด้วยรู้สึกว่า feeling vibe ก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
feel ดี feel ดีครับ
อยากไปญี่ปุ่นกับเขาไหม
อยากไป
มีโอกาส
อยากไป
บอกบอก
บอก
บอกเขาดู
ใช่ต้องบอกหลัง
พาไปหกคนเลยครับไปด้วย
เออ
ใช่
อ่ะ
ครับ
จะว่าอะไรครับ
ครับอ๋อเขาก็แคบๆอ่าชิดกันหน่อย
อาจจะว่าอะไรครับลูก
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถาม
รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานแคมเปญนี้
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เขาให้เรามาเนาะที่เขาเชิญเรามา แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ แบบเป็นอีเวนต์ outdoor ครั้งแรกที่รู้สึกที่ไม่มีเหงื่อเลยสักหยดเดียวลมเย็นเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนตอนนี้แบบอยู่อีเวนต์ต้องแบบไทม์สแควร์
เอาไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อันนี้ญี่ปุ่น
ไทม์สแควร์อยู่ประเทศอะไรนะ
นิวยอร์กเออไทม์สแควร์นิวยอร์ก
เอออ่ะซีคีนะลูก
ครับ เอาผมก่อนไหมครับ
ครับดีอ๋อ
เอาคุณก่อนครับคุณก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันพูดเอง
ครับก็ดีก็ก็ดีใจครับที่ได้มาเอ่อยินดีกับเอ่อพี่สกายกับนานีด้วยที่เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็โฟร์เจมเจมีไนน์โฟร์ด้วยที่แบบว่า สี่คนนะเขาแบบว่ามาร่วมงานโออิชิครับผมขอบคุณโออิชิมากที่แบบเชิญพวกเราแบบที่ยืนอยู่ทั้งหกคนนี้มางานนี้ด้วยครับผม
อากาศดีมาก
มาก
ตอนแรกผมได้ยินว่ากลางแจ้งผม request ว่าผมขอเสื้อไม่แขนยาวนะครับ
เออ
a little bit ผิดคาด หนาวจะเยือกอยู่เลยล่ะครับผม
เอาแล้วนั่งใกล้ๆ
แต่อากาศอะไรนะฮะ
อ่ะเรามีคนนั่งใกล้ๆไม่อุ่นเหรอลูก
พอเขาถ้าเกิดเขากอดก็จะอุ่นครับ
เออ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้ไม่หนาวมีคนนั่งข้างใกล้ๆเต็มใช่อ่ะครับก็ยินดีที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้ครับรู้สึก happy มากก็อากาศดีมากแล้วก็กิจกรรมก็สนุกตอนเล่นอ่าบันไดงูใช่ไหมครับ สนุกมากเลยตลกด้วยก็น่ารักมากเลยครับผม
พี่เซฟฟังครับ
ครับผม
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็แล้วก็อากาศก็สุดยอดมากเราทำผมป่วยได้เลย
เออ ภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ครับว่าป่วย
ไม่เป็นไรลูกไม่
แต่ไม่เคยไม่เคยแบบว่ามางานที่อากาศดีขนาดนี้
พูดดังๆนิดนึงนะคะ
ครับผมไปดังๆตะโกนเลย
โล
ดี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 
มาวะ มีอะไรพี่ชาย
อ่ารอฟังแล้วอ่ะ
ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงาน ก็เมื่อกี้นั่งน้ำมูกไหลอยู่สักพักเลย ก็เป็น ออกอีเวนท์ที่อากาศดีมากครับ ก็ ยินดีมากๆครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเด็กๆได้เล่นเอ่อแอปพลิเคชันกันหรือยัง
ครับได้โหลดมาเล่นแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เราถูกใจแต่งตัวน้องเนโกะมากใช่
เออใช่ผมผมชอบให้ที่มันมีกิมมิคเล็ก ๆ แบบว่า ให้น้องแมว เปลี่ยนเสื้อได้อะผมชอบมาก
ใช่ครับใช่
ใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมีไอศครีมฟรีครับสามารถแลกได้
อ่าเขาจะให้ลุ้นกับแรกแต่ว่าเลือกแรกนะครับ
แสดงว่าเอาไอศครีมไปเดี๋ยวผมเอาทองเองครับ
เออ
ดีนะยังไม่มีใครเอารถ
เอาไปเอาไปเลยพอดีบ้านผมทองเยอะละ
ปิดบ้านดีๆปิดบ้านดี
เป็นพวกมันอยากได้ไอติมมากกว่า
เออพี่เซิร์ฟอยากได้อะไรครับ
อะไรครับ
อยากได้อะไรครับ
เอออยากได้รถแล้วกันครับ
อ่ารถเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรคุณก็มีอยู่แล้ว
เอ้าผมก็อยากได้อีกคันก็ไม่เป็นไรเลย
คอนโดคุณได้โควต้าจอดแค่คันเดียวนะคุณจะไปจอดไหน
ผม
เราไม่รู้คอนโดมันทำไมเราไม่รู้คอนโดเขาทำไมก่อน
อ๋อก็ basic คอนโดเขาว่า one bedroom เขาให้จอดคันเดียว
ไม่รู้ไง one bedroom
เออรู้ได้ไง
เขาอยู่คนเดียวแต่ไปเอา two bedroom ไปให้ใครล่ะ
คุณตอนนั้นที่คุณมาห้องผมแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยห้องผมก็ใหญ่เหมือนกันคุณเคยมาหรือเปล่า
อ่า
ตีกันเลย
หล่อนมีพิรุธนะ
กินนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านมันอร่อยไง
อีกนิดนึงจะรู้แล้วว่าคอนโดพี่เซิร์ฟอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้นี่
จะยังจะยัง
อ่ะแล้วฝั่งนี้อะคะฝั่งนี้
อยากได้อะไรคะ
อ๋อ
ไปแลกอะไร
ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ
นี่ไปกับใครคะ
ไป
ไปกับผมใช่ไหม
ได้ครับ ไปด้วยกันไหม ไม่เดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าแลกไงแลกได้เป็นผู้โชคดี
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขาให้มีผู้โชคดีได้กี่คนนะ
สี่
แล้วแต่ใจ
ไม่รู้ว่าแต่ต้องเป็นผมหนึ่งคนละ
เอ้ย
ไม่อยากมีคนไปด้วยเหรอคะ
ก็อันนี้ฟังก็อาจจะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งอะ
ผม
วางฝาไว้นะ
เราได้ติดทำไมเราได้
มึงกินกินไอติมไปก่อน
เราไปนั่งรถคันนู้นก่อนพาเที่ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
รัสเซียรัสเซียรัสเซีย
ไปไปห้องพี่ดีกว่า
อะไรนะ
ห้องพี่ที่บอกมี one bedroom
ไปบ่อยแล้ว
ไปบ่อย
ไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นไหม
อ่าพี่ไปต่อกับเสียงได้อะไรนะ
อ่ะ
อยาก
อยากได้อะไรลูก
อยากได้อะไรก็ได้ครับผม
อุ้ย
เขาให้อะไรผมเอาหมด
อยากได้อะไร
ไอ้ซี
นี่ครับดูตัวอย่าง
ผมเป็นคนไม่มักมากไง
ใช่
เป็นคนพึงพอใจในสิ่งที่มี
ใช่แค่กินโออิชิก็พอแล้ว
ใช่อร่อย
เพื่อนผมนี่มันโคตร
เออผมไม่อยากผมไม่อยากได้ไอติมก็ได้ผมซื้อเองก็ได้เออผมไม่อยากแลกก็ได้
ของพี่ไม่เอาเหรอ
ก่อนอื่นหนูต้องมีโออิชิกับฝาก่อน
อ่าใช่
ลืมสแกน คิว อาร์โค้ดกันนะครับนี่
อ่ะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อ่ะฝากดีกว่าลูกฝากฝากฝากแฟนๆโหลดแอปหน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากแฟนๆให้สามารถโหลดแอปได้นะครับ แล้วก็เอามาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะแลกหรือเอาไปลุ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับน่าเล่นมากครับใช่แถมยังมีแชทด้วยคุยดูดวงสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ดูจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเราเน้นวิทยาศาสตร์ดูจากหลาย ๆ ที่มารวมกันอันไหนที่มันตรงสุดก็เป็นความน่าจะเป็นที่เป็นสุดครับ
อ่า
มีหลักการ
อ่ะอ่ะคุณขอผลงานหน่อยลูก
เริ่มจากผมนะครับ
ครับ
ได้
ก็ฝาก Head to Head ด้วยนะครับกำลัง on อยู่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ on อี พี หกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
รักกันยังอ่ะเราอ่ะ
ฮะ
เรารักกันยังเขารักกันไปแล้วเรารักกันยัง
มัน
อี พี หน้ายังครับ
ของพวกเรามันแบบ
เราต้องรอดูหรือเปล่า
ไม่แต่มันมี trailer นิดนึง
เออ
ก็เดี๋ยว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 ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รักแหละแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
เออ
ถามเขาหรือยัง
ฮะ
ถามเขาก่อนเออว่า
ใช่ผมว่าต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยัง
เออ
เอ้ยอันนี้อยู่สายเลือดทำไง
เออ
หมายถึงอยู่ในสายเลือด
สายเลือดเราหรือว่า
ของแวนดิ
อ๋อ
แว่นแว่น
ใช่
ครับผม
spoil หน่อย อี พี นี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบหลายๆคนจะได้ไปรอดูเออ อี พี หน้า
เออจะได้เห็นความชัดเจนขึ้นละกัน เพราะว่าทางตัวดังที่เห็นใน trailer เนาะทางตัวฟาร์มก็น่าจะอยากได้ความชัดเจนจากแวนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละที่ไม่ใช่แบบแวนคอยเตาะคอยอ่อย
อ่าครับผม
ฝากฝากต่อ
เอาซีรีส์ปีหน้า
ครับก็ก็มีซีรีส์
อ่าให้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 พี่ฝาก
อ๋อ ซีรีส์ปีเออซีรีส์ปีนี้ก็จะมี Head to Head นะครับ แล้วก็ซีรีส์ปีหน้าก็ที่ที่ผมกับจาว่าจะเล่นก็คือมี Roommate Chaos เล่นกับผมจาว่าแล้วก็พี่เซฟพี่ฟางครับผม
มีมาร์คอมด้วย
แล้วก็มีมาร์คอมด้วยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับ เป็น Surf and Love ครับ ปีหน้าเป็นเล่นทะเลครับ
อ๋อแล้วก็ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้วล่ะ
ตอนไหนตอนอะไรตอนอะไร
เก้าวัดปะล่ะครับ รอดูว่าจะเป็นเรื่องที่เท่าไหร่
อ่า
รอดูรอดูติดตามอ่ะ
คุณศิลปินยังไงคะ
อ่ะสำหรับอ่ะสำหรับคุณซีก่อนครับ
อ่าผม
อ่ะคุณซีก่อน
ผมฝาก Head to Head ละกันไหนใครว่าคนมันถูกกัน Head to Head นะครับก็ อี พี หกที่จาว่าพูดไปเอ่ออาทิตย์นี้ก็ ต้องต้องพูดอะไรอีกไหมเพราะว่า
เออคู่คู่อ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงคู่ความสัมพันธ์คู่ผมนะคู่คู่คุณเป็นไงบ้าง
ไม่อยากบอกอะ
เอ้ย
เออไม่ต้องพูดนะก็
เอาจริงนะ
เรามีแค่ศัตรู
ซัดได้นะนี่ไม่ว่า
เอออ่ะพี่ซี
ครับครับก็เอ่อจะเริ่มเห็นเอ่อความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาดีกว่าแบบว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ spoil แล้วมันจะไม่สนุก
ใช่อ่า
ใช่ก็เออมีซีรีส์ปีหน้าเออสองพันยี่สิบหก ก็ขอฝากเรื่อง Weirdo หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับผมใช่แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ทำไมเราต้องแรงโน้มเลยนะแรงโน้มถ่วงตกลงออกเสียงได้หรือยัง
แรง
ผมถึงให้ซีพูดเนี่ยพี่
แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ใช่ครับ
อันนั้นพูดแรงโน้มถ่วงอย่างไร
อ่ะแล้วคุณซีคีน
เวโดหนึ่งศูนย์หนึ่งแรงโน้มถ่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับโอเคหนึ่งสองคัดเมื่อกี้ตัดอย่าตัดออกอากาศนะครับไลฟ์เหรอครับไลฟ์ตายแล้วหนึ่งสองสามเวโดหนึ่งศูนย์หนึ่งแรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับครับผม
เวลาให้ฝึกอีกพักใหญ่
ใช่ครับอ๋อแล้วก็ฝากเพลงผมวันนี้ที่เพิ่งออกตอนสามโมงนะครับเพลงชื่อว่าคนคุ้นคอย next to you จากวง Clover ครับ
หนุ่มพลังใบ
หนุ่มวัยรุ่นพลังใบ
วัยรุ่นพลังใบ
ดูยังครับดูยังเนี่ย
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
ในใน เอ็ม วี ใส่นี่ป่ะใน เอ็ม วี ใส่เสื้อขยี้ใบป่ะ ก็วัยรุ่นพลังใบ
ตัดออกได้นะครับพี่อันนี้ตัดเฟรมได้เลย
พี่เขาอยากฟังสักท่อนได้ไหมคะพี่
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งครับ
ขอสักท่อนนึงว่า
อ่าเป็นแค่คุณคุณคอยอ่ะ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 คอยอยู่ครับผม
ให้เขาร้องหน่อยสิ
อ่ะร้อง
อะไรคอย
เร็วเร็ว
แก่คุ้นคุ้นคอย
อ่าน่ารักอันนี้น่ารักใช่อ่ะโอเคผมมีแค่นี้ครับของผมพี่เซฟพี่ฟังครับ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟฝากไปแล้วเรื่อง Roommate Chaos นะครับของปีหน้าก็ฝากด้วยนะครับ
มีอะไรไหม
มีแค่นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นตัวละคร
ซีรีส์ผมจบไปแล้วรักกันไปแล้วครับ
นี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เดี๋ยวผมก็ตามตามพวกคุณไปแหละ
อ่า ซีกซ้ายกันเลยทีเดียวเชียว
ครับก็ฝาก Roommate Chaos ด้วยนะครับที่ on ปีหน้าแล้วก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้รักกังวานในใจครับ ผมที่เล่นเป็นพี่ชายของมิวนิกครับผม
ครับ
ผมครับ แล้วก็มีหนังตอนมกราครับผม
เอ้ย
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
อ่าบางยีไอซียูครับ
อ่า
ก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ลูกจะได้จะได้
จะได้หันมอง
เอาฝั่งนู้นนะคะจะได้มองไปทางเดียวกันลูก
<laughs>